คู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน ข้อสอบชุดนี้เน้นการจับคู่คำ ต้องรู้คำสองความหมาย และความหมายไหนตรงกัน พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการชวนทำ selfquiz ประเมินตนเองว่าเรารู้คำศัพท์เยอะน้อยแค่ไหน รอบนี้ก็เป็นเรื่องของคำศัพท์พื้นฐาน เช่นเดิมครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็ปิดเสียงลองทำดูเองก่อน แล้วก็มาดูเฉลยทีหลังจากเสียงนะครับ ว่าได้คะแนนสักเท่าไหร่
ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go.
ข้อ 1ก็ถามว่าจะจุด cigarette ที่แปลว่าบุหรี่ด้วยอะไร ก็ต้องตอบ match ที่แปลว่าไม้ขีดไฟ ข้อ 2เขาถามว่าจะล้างมือด้วยอะไร ก็ต้องตอบว่าสบู่ก็คือ soap แล้วก็ water ครับ ข้อ 3ก็ถามว่าจะใช้กรรไกรตัดอะไร ก็ต้องตอบ hair ข้อ 4ก็ถามว่าจะใช้มีดเนี่ย knife เนี่ยหั่นอะไร ก็ต้องตอบ meat ที่แปลว่าเนื้อครับ ข้อ 5 ชาวตะวันตกหรือ Westerner เนี่ยนะเขาชอบกินอะไร ก็ต้องตอบ bread ที่แปลว่าขนมปังครับ ข้อ 6เขาถามว่าจะใช้ช้อนตักอะไรกิน ดูจากตัวเลือกแล้วก็ต้องตอบซุป ข้อ 7 แถวหน้าเนี่ยเขาจะวางอะไร 4 อย่าง ก็ต้องตอบ seat แปลว่าที่นั่งครับ ข้อ 8เขาถามว่าจะเก็บอะไรใส่ตะกร้า ก็ต้องตอบ fruit ที่แปลว่าผลไม้ 9เขาถามว่าจะปลดล็อกอะไรด้วยกุญแจ ก็ต้องตอบ door ข้อ 10เขาถามว่าจะเก็บอะไรใส่ bucket ที่แปลว่าคุก็แล้วกันนะครับ ก็ต้องตอบ water ภาษาอังกฤษมีศัพท์เยอะมาก เราจะต้องเรียนรู้ เรียนรู้อยู่ และคงต้องเรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆครับ ก็หวังว่าน้องๆจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์และเอาไปผ่านด่านต่างๆ ในอนาคตต่อไป สวัสดีครับ